เดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นที่เขาถามกันว่าไอ้พวงมาลัยนั้นมันเท่าไหร่กันแน่แล้วเขาไปยืนทาบกันโอ้โหผมแบบชอบมากเลยพอเขาไปยืนต่อเป็น เป็นปีกโอ้โหแบบ ประทับใจฮะประทับใจมากๆประทับใจแล้วเขาก็เอาซีนตรงนั้นน่ะผู้กำกับก็ให้ภาพดีเหลือเกินเห็นคนไหลเข้ามามาประกอบกันมาอะไรกันเป็นรูปแล้วก็ไม่ได้เสียเวลามาก มันมันพอดิบพอดีอ่ะพอดิบพอดีไม่ยืดเยื้อ แล้วก็ ปายพูดแบบ พูดแบบเราต้องแน่นหน้าอก ตอนพูดแบบผมรู้สึกแบบ คือเขาไม่ได้เขาไม่ได้เตรียม สคริปต์อะไรนะ สิ่งที่น้องพูดเป็นเรื่องที่มาจากใจ
วันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้กับเด็กน้อยทั้งสองคนในวันนี้ได้ก้าวเติบโต และก็ร่วมเดินทางตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ความรักดีๆหาได้จากที่นี่และตรงนี้เสมอวันนี้ขอบคุณช่องเจ็ดสีด้วยครับผมที่ให้โอกาสนุกปายและชาวบ้านสิงห์ ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมาก ขอบคุณทุกคนที่ ส่งพลังให้กันทางข้างล่างด้วย
เขาไม่ได้มีสคริปต์เลยเพราะว่าผมเป็นคนทำสคริปต์ผมก็ไม่เห็นว่ามีสคริปต์ตรงนั้นนะครับ
ก็ขอบคุณพี่นกก่อนแล้วก็ทีมงาน เจ็ดสีคอนเสิร์ต on tour ทุกคนเลยครับผมวันนี้ ปายตื่นเต้นมากแล้วก็ทุกคนในบ้านสิงห์ตื่นเต้นมากที่ได้มายืนบนเวทีแห่งนี้ เราเป็นเวทีที่เราเคยดูตั้งแต่เด็กไม่เคยคิดว่าชีวิต ของเด็กน้อยคนหนึ่งจะได้มายืนอยู่ที่นี่วันนี้ขอบคุณกำลังใจไม่ว่าจะเป็นป้ายไฟไม่ว่าจะเป็นปีกช่อดอกไม้ทุกช่อที่ส่งกำลังใจมา เราสัมผัสได้ว่ามันเป็นพลังรักที่ ทำให้คนคนหนึ่งสามารถก้าวเดินไปได้ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกันเสมอนะครับ กำลังใจดีๆทุกคนมีให้อยู่หน้าเวทีทั้งใน live stream เลย เด็กน้อยคนนี้ สัญญาว่าจะพัฒนาทุกๆโอกาส แล้วก็ร่วมเดินทางกับทุกๆคนไปเรื่อยๆขอบคุณจากหัวใจครับ